เจ้าเห็นทะเลทองคำข้างหน้าไหม เรากำลังจะข้ามมัน พลังเปลวไฟในมหาสมุทรน่าสะพรึงกลัวมาก มีเพียงปีศาจอัคคีพร้อมสมบัติระดับ7หรือสูงกว่าเท่านั้นถึงสามารถข้ามมันไปได้ โอ้ เปลวไฟนี่น่าสะพรึงกลัวมากหรอ ไอ้หนู ระวัง พลังเปลวไฟที่นี่หนาแน่น ต่อให้เจ้าเป็นปีศาจอัคคี เจ้าไม่สามารถข้ามมันโดยปราศจากการปกป้องของสมบัติระดับ7ถูกต้อง
น้อย
ไอ้หนูนั่น เขากำลังกระตุ้นเปลวไฟทองคำ เขาอยากตายหรอ เขา ฮะ
มันคือเปลวไฟทองคำโกลาหลจริงๆ ในชาติที่แล้ว หลี่หัวใช้เปลวไฟทองคำโกลาหลนี่ เขาเผาโถงวิญญาณของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ก่อให้เกิดความหายนะ เปลวไฟทองคำโกลาหล ข้าไม่สามารถปล่อยให้หลี่หัวได้รับมันอีกครั้ง พี่อยู่หยาน นี่คือเปลวไฟทองคำโกลาหล ท่านคือเทพจิตวิญญาณอัคคี ดังนั้นเปลวไฟนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการบ่มเพาะวิถีเปลวไฟของท่านอย่างแน่นอน
เปลวไฟทองคำโกลาหลเหรอ
เปลวไฟนั่นหายไป มันถูกไอ้หนูนั่นดูดซับหรอ เราเห็นศิษย์มากมายของโถงจิตวิญญาณอัคคีจนถึงตอนนี้ มีค่อนข้างน้อยที่สามารถเข้าสู่ทะเลทองคำในช่วงเวลาสั้นๆโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาดูดซับเปลวไฟทองคำโกลาหลได้ยังไง
มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเขา
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมกลิ่นไอของนางจู่ๆก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น หากมันดำเนินต่อไปแบบนี้ ข้าจะควบคุมสถานที่นี้ได้ยังไง ข้าเจอคนนิสัยไม่ดีมากมายตั้งแต่เข้าสู่ภาพวาดภูเขาและแม่น้ำเหลือคณานับ
จารึกเปลวไฟ เนี่ยหลี่ เปลวไฟนี่ดูเหมือนมีความสัมพันธ์แต่กำเนิดกับข้า ข้าสามารถดูดซับมันได้โดยปราศจากการขัดเกลามัน
อะไรนะ นั่นหมายความว่า เปลวไฟทองคำโกลาหลมีความสัมพันธ์บางอย่างกับพี่อยู่หยาน แม้จะมีเปลวไฟทองคำโกลาหลอยู่ทุกหนทุกแห่งตรงหน้า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสกัดเปลวไฟดั้งเดิมออกมาเพื่อให้พี่อยู่หยานดูดซับ และข้าไม่มีเวลามากขนาดนั้น ใช่แล้ว ข้าไม่มีเวลา แต่พวกเขามี วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ